ในลำดับต่อไปรองหัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 34
ที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ทหารผ่านศึกเหล่านี้คือผู้ที่สร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่แก่ประเทศชาติ จำนวน 228 นาย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
อย่านึกภาพครับ ขออนุญาตภาพครับ เรียบร้อยครับ
การรองเสนาธิการหัวหน้ากองแผนกฝ่าย สละของทหารกล้า ที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ทหารผ่านศึกเหล่านี้คือผู้ที่สร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่แก่ประเทศชาติ นะช่วยกันพัฒนามันเป็นแหล่งเรียนรู้ นะครับแหล่งเรียนรู้
อย่างไม่มีที่สิ้นสุดและยั่งยืน
ที่สิ้นสุด นะเขา
นี่
<laughs> กวักมือแล้วนะ
นี่คือ
ไปเลย
จากตรงนู้นมา ค่อยๆเดินเหยียบมา
เดี๋ยววันนี้นะฮะเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะเดี๋ยววันที่4 นี้นักเรียนก็มาดูงาน
เดี๋ยวมันจะเดินเหยียบมา
Million Made with Infinity
ร่ำรวย
ความรวยเพื่อนรักอย่างยั่งยืน
โอนทางนี้
รู้ว่าขวาลงซ้ายอ่ะ
โอนทางซ้าย
ซ้ายมาก เดี๋ยวสักพักพอเราทำเสร็จจะปล่อยน้ำเลย
เป็นโครงการ ที่เราจัดตั้งขึ้นในวันนี้นะฮะ ก็จริงๆแล้วคือเป็นกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานของมณฑลทหารบกที่ 34 เนื่องในวัน ที่ 3 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันของทหารผ่านศึก เราจึงได้มาจัดเป็นกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้นะครับสถานที่ก็คือโครงการทหารพันธุ์ดี ของมณฑลทหารบกที่ 34 ค่ายขุนเจืองธรรมิกราชจังหวัดพะเยาในพื้นที่เนี่ยที่มีพื้นที่เนี่ย ทำโครงการทหารพันธุ์ดีขึ้นมา ประโยชน์ของเขาก็คือเพื่อ เป็นแหล่ง นะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับ การปลูกผักการเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกำลังพลพร้อมครอบครัวรวมทั้ง ชุมชนรอบค่ายนะฮะผลิตผักนะเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ที่เพิ่มวันนี้ก็คือ คลองไส้ไก่ นะ คือผมเห็นแล้วว่าไอ้โครงการทำดีเนี่ย มันต้องมีน้ำ คือที่ผ่านๆมาเนี่ย ถ้าเราไม่ทำคลองไส้ไก่เนี่ยน้ำที่ลดผักหรืออะไรต่างๆหรือทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะซึมไปไวนะจะซึมจากพื้นในไวมากนะครับก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะเราทำคลองไส้ไก่นะเพื่อเอาน้ำมาใช้ประโยชน์ในพื้นที่เกษตรของเราเนี่ย